สวัสดีครับ วันนี้ จะพาทุกท่านมาเที่ยวชม วิหารพระมงคลบพิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วิหาร อยู่ติดกับวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับนี่นี่วัดพระศรีสรรเพชญ จะมี เจดีย์อยู่สามองค์ ซึ่งบริเวณนี้ ในสมัย อยุธยา จะเป็น บริเวณพระราชวังชั้นในนะครับ พระศรีสรรเพชญ ที่มีประวัติว่า โดนข้าศึกเผาลอกเอาทองคำไป เป็นพระ ยืนพระสูงพระยืน นี่คือวิหารพระมงคลบพิตรนะครับ นี่ มีหลวงพ่อมงคลบพิตรอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยว เห็น วิหารหลังเก่าอยู่สวยๆเดี๋ยวจะเดินไปดูสักหน่อยก่อน นี่ นี่เป็นต้นจันทร์ต้นจันทร์แน่ๆต้นจันทร์ ที่เขาใช้ทำยาในสมัยโบราณอันนี้ก็เก่าแล้วเนี่ย เก่าแก่มากเลยจนผุ นี่เดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน น่าสนใจครับ ต้นอะไรขึ้น ต้นมะขามเทศ กำลังรดน้ำต้นไม้กันเลย อืม นี่ครับ มีพระพุทธรูปเก่าๆปางสมาธิอยู่ องค์หนึ่ง อืม นี่ นี่เป็นทางช้างเดินแน่ๆเลยเนี่ย นี่รอยช้าง <coughs> นั่งชมเมือง อืม บ่อน้ำเก่า ที่เขาใช้กัน ในสมัยโบราณ ใช้ใน วังหลวง เดี๋ยวเราไปดูในวิหารพระมงคลบพิตรกันนะครับ ครับ ไปกันเลย <coughs> ท่องเที่ยวยุคโควิด นี่ครับ เว้นระยะห่าง ทางสังคม กับแปดวิธีหนีโควิด นะครับ นี่ จุดล้างมือ ใช้เท้าเหยียบเอา ไม่ต้องใช้มือสัมผัส จุดล้างมือสำหรับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน เป็นวัดโบราณที่ถูกทำลายไป ปัจจุบันที่เห็นก็คือ มีการบูรณะ ขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ผ่าน แกะติ๊กเกอร์แปะหน่อย หลีกเลี่ยงการกราบพื้นนะครับ เขาไม่ให้กราบที่พื้น ต้องถอดถอดรองเท้าก่อน ฉันวางรองเท้า มาตรการโควิด ดูข้างในกันครับ นี่ครับ ดีว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มี เดินตามลูกศร นี่เป็นช่อฟ้า นี่ครับ เป็นภาพ เก่า สมัยที่ ยังไม่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์จะเป็นภาพแบบนี้ นะครับ เป็นภาพแบบนี้ครับ ก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สภาพแบบนี้ สองสี่หกสาม กับสองห้าหกสี่ ก็ร้อย ร้อยกว่าปี ร้อยหนึ่งปี นี่ครับ หลังจากที่บูรณะ ปฏิสังขรณ์ไปแล้ว ก็จะสวยงามอย่างนี้เลย นะครับ ภาพเก่าๆที่ หาชมได้ยาก นี้ภาพนี้พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม สองสี่หกสาม ร้อยกว่าปี อืมครับ อันนี้ภาพน้ำท่วม น้ำท่วมปีห้าสี่น้ำท่วมใหญ่อยุธยานะครับนี่น้ำท่วมใหญ่ <coughs> ท่วมหมดแล้วครับ ช่วงนั้นผมหนีน้ำออกต่างจังหวัด นี่ก็เป็นเศียรพระพุทธรูป ในสมัย กรุงศรีอยุธยา ที่เขาเอามาตั้งไว้ นี่นี่ก็คือ อยุธยาตอนกลางพบที่วัดโลกยสุธานะครับ ศิลปะโบราณ สวยงามครับ ช่างฝีมือในสมัยอยุธยานี่ของเก่าของแท้โบราณเลยครับ ถ้าท่านใดมีโอกาสมีเวลาว่างก็เข้ามาเที่ยวมาชมกันได้นะครับช่วงนี้ โรคระบาดโควิดชาวต่างชาติจะจะไม่ไม่มีเพราะว่าสนามบินทุกที่ปิดหมดก็ก็น่าเที่ยว เพราะว่าคนจะไม่แออัดยัดเยียดกัน นะครับ เนี่ย ครบรอบแล้วนะครับ อันนี้จากด้านหน้า มาจากทาง บึงพระราม นี่ด้านหน้า ครับผม นะครับ บริเวณวัดพระศรีสรรเพชญ ซึ่งเป็นเขตพระราชวัง ชั้นในในสมัยอยุธยา ก็อยู่ใกล้กับวิหารพระมงคลบพิตรนี่แหละครับเนี่ย แค่นี้เองนี่วิหารพระมงคลบพิตร ใกล้ๆกันแค่นี้เองครับ แต่ว่า บริเวณนี้ จะเสียเงินเข้านะครับเพราะว่าเป็น เป็น เขต มรดกโลกต้องเสียค่า ทำนุบำรุง ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆ เขตโบราณสถานนะครับ เนี่ย เขียนว่ามรดกโลกเนี่ยมรดกโลก นี่เป็น ผังจำลอง แสดงให้เห็น บริเวณ วัดพระศรีสรรเพชญ นี่ครับเป็นแบบนี้เลย แบบสันนิษฐานมาตราส่วนหนึ่งต่อร้อย นะครับเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ย ใหญ่มากครับ แสงส่องเดี๋ยวหามุมอื่นดีกว่า นี่นี่อย่างนี้ ตรงนั้นก็เป็นปาง เจดีย์สามองค์ ยิ่งใหญ่ครับเมื่อก่อนยิ่งใหญ่มากเพราะว่า สมัยกรุงศรีอยุธยานี่ บ้านเมืองเจริญมาก เพราะว่าได้ทำการค้าขายกับ ต่างชาติเกือบเกือบทั่วโลกครับ เป็นเมืองท่าสำคัญ นะครับ กรุงแตก เพราะคนในชาติไม่สามัคคีกัน ที่เขาพูดพูดกันอยู่ ตามประวัติศาสตร์ที่เคยได้อ่านมา โอเคนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามรับชม ก็ ขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้ นะครับ กินเที่ยวทำบุญ ก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชม สวัสดีครับ